ย้อนอดีตหาทรัพย์เมืองสิงห์ทรงคุณค่า ณ มิวเซียมสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี พบความหมายอันลึกซึ้งการจรรโลงโลกด้วยเสียงเพลง กับการสัมภาษณ์พิเศษครูดุษฎีพนมยงค์ศิลปินแห่งชาติ ผู้ก่อตั้งวงสวนพลูคอรัส วงประสานเสียงอันดับหนึ่งของโลก และชมการสาธิตเมนูปลาท้องถิ่นเมืองสิงห์ที่ทั้งอร่อยและแปลกตากับปลาม้าผัดชะอม
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท 360 องศา entertainment จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปะวัฒนธรรมรวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันเป็นประจำในวันอาทิตย์เวลาวันหยุดพักผ่อนสบายๆของท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้พิธีกรสาวสวยน่ารักของเรา จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยที่จังหวัดสิงห์บุรีไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิถีสีภาควันนี้ปุกกี้มีซับดีๆมาฝากค่ะ เป็นทรัพย์อันทรงคุณค่าของจังหวัดสิงห์บุรี ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เพราะนี่คือมิวเซียมสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ไปกัน ที่นี่นะคะมีการรวบรวมประวัติศาสตร์อันล้ำค่าเอาไว้ ในนิทรรศการที่ชื่อว่าทรัพย์เมืองสิงห์ค่ะ และแบ่งออกเป็น 8 โซนค่ะ โดยใช้คำว่าทรัพย์สื่อความหมายทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนแรกกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเล่าถึงเกี่ยวกับหลักฐานและเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรี ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงโซนที่ 2 กันแล้วค่ะ ชื่อโซนว่าซับเมืองเก่านะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับเมืองเก่าการค้า และความรุ่งเรือง รวมถึงโชว์ผังเมืองของจังหวัดสิงห์บุรีในอดีตด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นการจัดแสดงที่ชื่อว่าซับในดินค่ะ แสดงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของสิงห์บุรีในอดีตนั่นก็คือภาชนะเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่ได้ส่งขายให้กับอยุธยานะคะ และอยุธยาก็ส่งออกขายไปได้ไกลจนถึงแอฟริกาเลยค่ะคุณผู้ชม และโซนนี้ก็คือโซนซับสลายนะคะ จะเป็นการเล่าเรื่องของช่วงที่เกิดศึกบ้านบางระจันที่เรารู้กันนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวสิงห์บุรีได้ก่อร่างสร้างมานะคะ ก็ได้สลายหายไปในชั่วพริบตาจนเป็นอดีตจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ และมาถึงห้องที่เป็นไฮไลท์ของนิทรรศการนี้แล้วค่ะ กับโซนซับทรงจำนั่นเองค่ะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะคุณผู้ชมคือเมืองเก่าของจังหวัดสิงห์บุรี เรียกว่าเมืองแฝดสามค่ะ มีทั้งเมืองสิงห์เมืองอิน และเมืองพรหมนะคะ และในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็ได้มีการรวม 3 เมืองนี้เข้าด้วยกัน กลายเป็นนี่เลยค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีในปัจจุบันนั่นเองนะคะ และนี่คือโซนที่ 6 ค่ะ คุณผู้ชม ชื่อโซนว่าซับเมืองสิงห์นะคะ จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อศาสนา ศิลปวัฒนธรรม อาหารและความหลากหลายของผู้คนค่ะ มาถึงโซนที่ 7 แล้วค่ะคุณผู้ชม โซนนี้นะคะ เรียกว่าโซนซับปัญญาค่ะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขามีการขุดคลองรูปแบบใยแมงมุมค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆในยุคนั้นเลยค่ะ และก็มาถึงโซนสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมโซนที่ 8 นะคะ โซนซับวันหน้าค่ะ โซนนี้นะคะเราจะได้ทดลองสร้างเมืองสิงห์บุรีในฝันออกแบบผังเมืองของเราเองค่ะ จ้าด เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม และนี่คือผังเมืองเล็กๆของปุกกี้ค่ะ และถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนนะคะ จะมีกล้องติดไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะให้เราได้มองเห็นผังเมืองของเราจากมุมนี้ค่ะ การมาที่นี่นะคะ นอกจากที่จะได้สาระความรู้และความเพลิดเพลินแล้ว ปุกกี้ยังได้ซึมซับถึงคุณค่าที่จะยังคงอยู่สืบต่อไปอีกด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ
โอกาสของเยาวชนอายุ 13-18 ปีมาถึงแล้วกับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7 เวทีค้นหาสุดยอดเยาวชนเข้าสู่วงการบันเทิงแบบมืออาชีพ พร้อมชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท โดยในปีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ GLO ยังคงจับมือกับมูลนิธิปัญญาวุฒิเช่นเคยเป็นปีที่ 2 พร้อมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้รวมพลังกับองค์กรพันธมิตรมากมาย ได้แก่ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด บริษัท 360 องศา entertainment จำกัด และอีก 3 มหาวิทยาลัยที่จะมอบรางวัลทุนการศึกษาให้กับผู้เข้าแข่งขัน นั่นก็คือ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมเปิดตัวกรรมการตัดสินและทูตคิดใสไอดอลประจำปี 2566 อีกด้วย น้องๆที่สนใจสมัครด่วนได้ที่ www.kidsai.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 23 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ วาไรตี้สี่ภาค ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่ความหมาย ความงดงาม และคุณค่าของเสียงเพลง ที่จะลงโลกให้เต็มไปด้วยความสุข เบิกบาน กับสุภาพสตรีผู้ทรงเกียรติ แห่งวงการดนตรีไทยสากล และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ วงประสานเสียงสวนพลู หรือสวนพลูคอรัส ได้สร้างชื่อเสียงแก่ประเทศไทย คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงประสานเสียงระดับโลกมามากมาย และมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยการโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยทั้งบทเพลงไทยประยุกต์และการแต่งกายชุดผ้าไทยเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก การเดินทางบนเส้นทางสายดนตรีมาตลอดชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ของท่านนั้นสำเร็จการศึกษาจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเทียบเท่าปริญญาโทวิชาเอกขับร้องวิชาโทเปียโนจากสถาบันดนตรีกลางกรุงปักกิ่งหรือ Beijing Central Conservatory of Music และศึกษาเพิ่มเติมในหลักสูตรการอบรมราชวิทยาลัยดนตรีกรุงลอนดอน Royal College of Music London ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีของท่านได้สร้างสรรค์สร้างประโยชน์แก่สังคมและวงการเพลงไทยมามากมาย โดยเฉพาะสวนพลูคอรัส ซึ่งเป็นที่หนึ่งในใจของคนทั้งโลก คุณยายครูท่านนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไร ซึ่งวันนี้ท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิต พร้อมแบ่งปันหลักคิดในการใช้ดนตรี เสริมสร้างพลังในจิตใจ จิตวิญญาณ สร้างชีวิตให้มีความสุขแก่มนุษย์ได้อย่างไร เราจะไปรับฟังพร้อมๆกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค รางวัลพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุถดิเรกคุณาภรณ์ รางวัลพระราชทานศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากล ประจำปี 2557 และผู้ก่อตั้งวงประสานเสียง สวนพลูคอรัส คุณยายครู ดุษฎี พนมยงค์
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ปอตื่นเต้นมากๆที่จะได้เรียนสัมภาษณ์ท่านค่ะ ท่านอาจารย์ คุณยายครูดุษฎีพนมยงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านบอกว่าเข้ารายการต้องเรียกคุณยายครู
อายุมันก็เป็นคุณยายแล้ว 85 ค่ะ
85 แต่คุณยายครูของเรายังสุขภาพแข็งแรงสดใสขนาดนี้ท่านมีเคล็ดลับอะไรดีต้องติดตามนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาที่ไปชื่อดุษฎีเนี่ยค่ะ ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงตั้งชื่อว่าดุษฎีค่ะ
เกิดวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ 2482 ช่วงนั้นคุณพ่อพอดี
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ได้ ทำการยกเลิกสนธิสัญญา ที่ไม่เสมอภาคกับนานาประเทศ
ค่ะ
ก็เลยได้รับพระราชทาน เข็มราชการแผ่นดิน ดุษฎีมาลา
อ๋อ
ก็เลยได้ชื่อนี้มาค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดถ้าย้อนไปถึงวัยเยาว์เลยนะคะตอนนั้นเด็กหญิงดุษฎีเป็นเด็กแบบไหนคะ
เกิดมาในครอบครัว ดนตรีนะคะ
ค่ะ
คุณปู่อยู่อยุธยาถึงกับมีวงดนตรีไทยที่บ้าน
อ๋อ
เป็น10 คนนะคะที่
ค่ะ
อยู่ในแวดวงดนตรี
แล้วคุณยายครูเล่นดนตรีชนิดไหนได้บ้างคะถ้าลองไล่ดูค่ะ
เกิดมาเนี่ยคุณแม่เล่นเปียโนร้องเพลงพอโตขึ้นหน่อยก็พยายามเล่นไวโอลินแต่ไม่สำเร็จ
ว้าว
ยากนะคะ แล้วก็ร้องเพลง ที่ตั้งใจร้องเพลงเนี่ยนะคะ ประเด็นที่หนึ่งคืออยากสวย แล้วก็ไปต่างประเทศเห็นเขาร้องโอเปร่าร้องอะไรโอ๊ยเขาแต่งตัวสวย
อืม อ๋อ
เขามีท่าทางประกอบก็เลยอยากเป็นอย่างนั้นน่ะ
และความสวยตรงนั้นแหละพุ่งออกมาเลยนะคะเด็กหญิงดุษฎีตอนนั้นโดดเด่นยังไงบ้างคะในโรงเรียนค่ะ
ไม่โดดเด่นเลยค่ะเรียนอยู่เซนต์โยเซฟเป็นเด็กซน
ค่ะ
ชอบปีนต้นไม้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันโรงเรียน คอนแวนต์นี่เขาไปเข้าโบสถ์แล้วก็ร้องเพลง
ค่ะ
จำได้ว่าเพลงแรกที่ ฟังก็คืออเวมาเรียฟังแล้วรู้สึกประทับใจชอบฉันจะร้องเพลงนี้
ค่ะ
ก็กลับมาฝึกที่บ้านแล้วมีพี่สาว
ค่ะ
ก็ช่วยสอนด้วยต่อมาก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน
ค่ะ
ก็สาขาดนตรีเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ
โอ้โฮ
แล้วก็กลับมาเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็มายึดอาชีพ ทำงานที่สถานทูตฝรั่งเศสทำงานที่สถานทูตเป็นงานประจำสอนหนังสือเป็นงานเป็นอาจารย์พิเศษ
ค่ะ
ที่จุฬาคณะรัฐศาสตร์
ค่ะ
คณะอักษรศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับดนตรีก็มีเกษตรศาสตร์มศว ศิลปากร
ค่ะ
สอนร้องเพลง แล้วก็มาถึงสอนขับร้องประสานเสียง
ถ้าพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงกับเรื่องของเครื่องดนตรี ทั้งสองสิ่งนี้ได้หล่อหลอมจิตวิญญาณความรู้สึกนึกคิดของคุณยายครูยังไงบ้างคะ
สำคัญมากแต่ก่อนเราไม่รู้นะคะว่าดนตรีเนี่ย มันช่วยให้สัญชาตญาณไฟดีของมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้น ดนตรีที่มีคุณภาพมันก็สร้างสิ่งที่ดีให้กับเราให้กับจิตใจ
จรรโลงจิตใจนะคะ
ค่ะ ดนตรีที่ขาดคุณภาพ มันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวร้าว
ค่ะ
คือดนตรีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตั้งแต่เกิดแม่ก็ร้องเพลงกล่อมลูกอยากให้ลูกมีความสุข
ค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นบทบาทของคุณยายครูในฐานะผู้ก่อตั้งวงที่ร้องประสานเสียงสวนพลูหรือว่าวงคอรัสเนี่ยนะคะ คุณยายครูเคยเปรียบเทียบว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งสำหรับเรื่องของการร้องประสานเสียง อยากจะให้ขยายความอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
สมมุติว่าเราสร้างบ้านหลังหนึ่งก่อนอื่นเราก็ต้อง วางรากฐานตอกเสาเข็ม
ค่ะ
เสาเข็มนั่นก็เปรียบเสมือนเสียงเบส ฝาบ้าน เปรียบเหมือนเสียงของเทเนอร์
ค่ะ
ก็คือต้องมั่นคงเช่นเดียวกันแล้วแข็งแรง ต่อมาก็เป็นเสียงของ อัลโต้ผู้หญิงเสียงต่ำ
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนหลังคาบ้าน
ค่ะ
ก็แน่นอนหลังคาบ้านก็ต้องมั่นคงแข็งแรงใช่ไหมฝนตกต้องไม่รั่วอะไรเงี้ยสุดท้ายก็หน้าต่าง
ค่ะ ค่ะ
เทเนอร์ก็ผู้ชายเสียงสูงบนหลังคาบ้านเนี่ย ถ้าเรามี นก มาเกาะแล้วก็ร้องเพลง บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่อบอุ่นและมีความสุข เสียงร้อง ที่สูงกว่าโซปราโนเนี่ยเหมือนเสียงนกเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วเราก็จะมีบ้านที่อบอุ่น
เป็นบ้านหลังหนึ่งที่น่าอยู่และมีความสุขมากๆทุกครั้งที่ได้ร้องประสานเสียงกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เริ่มก่อตั้งวงสวนพลูค่ะ มีอุปสรรคหรือมีความยากง่ายขนาดไหนกว่าจะผ่านมานั้นได้ค่ะ
โอ้ย นี่ต้องถอนใจเพราะมากมายคือพอมองแล้วเราก็รู้สึกว่า เรามาไกลมาก
ค่ะ
คือเริ่มต้นนะคะวันเกิดครูดุจลูกศิษย์ก็บอกว่าอ้าวเรามาให้ของขวัญครูเราร้องเพลงให้ครู ก็ร้องเดี่ยวเราก็รู้สึกไม่มีความหมาย
ค่ะ
มารวมกันแล้วก็ร้องประสานเสียงนั่นเลยค่ะวงขับร้องประสานเสียงสวนพลูจึงเกิดขึ้น
อือหือแล้วเรื่อง23 บาทนี่คืออะไรคะ
ต่ำกว่านั้นก็มี
อุ้ย
คือเราก็ไม่มีเงินนะคะ เราครูดุจทำกับข้าวให้เขาทานเราก็ต้องการเงิน เราก็ตั้งกล่องบริจาคก็มีคนมาบริจาค เราเดินทางมาไกลมากจนเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแต่ว่าพอเลี้ยงชีวิตนะ
ค่ะ
แต่ไม่สามารถเป็นอาชีพนะคะ ไปทำงาน
ค่ะ
แล้วตกเย็นก็มาสอบ
ก็คือมารวมวงกันทุกคนก็มีอาชีพประจำของตัวเองไปแต่ว่าพอถึงเวลาต้องมาเสียสละเพื่อสังคมมารวมตัวกันแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ได้รับรางวัล มากมายเลย การแสดงที่เป็นเกียรติยศเช่นการแสดงหลากหลายวัฒนธรรมของยูเนสโก ที่ ปารีสเขาก็เลือกเชิญแต่ประเทศบางประเทศ10
ค่ะ
กว่าประเทศมาแสดงเราก็ได้รับเชิญ
อืมสุดยอด
อันนี้อีกอันนึงคือสำคัญมาก การฉลอง การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1ครบ100
ค่ะ
ปี เขาก็เชิญประเทศที่ร่วมกับการรบสงครามเนี่ย ไป เราก็ได้รับเชิญที่ทราบมาเนี่ย พอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาก็รบกันไปทางยุโรป
ค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งมาให้ไทยไปร่วมรบด้วยก็เลยเหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ชนะสงคราม
ค่ะ
ก็เลยได้รับเชิญ ไปร่วมฉลองงาน
ค่ะโอ้โฮคุณยายครูช่วยเล่าหน่อยว่าไปประเทศไหนมาแล้วบ้างสำหรับวงคอรัสของเราค่ะ
ยกเว้นทวีปอเมริกาใต้
ค่ะ
กับออสเตรเลีย
ค่ะ
นอกนั้นก็ไปมาหมดแล้วล่ะค่ะ เราไปนะคะด้วยวิธีเราไม่มีเงิน
ค่ะ
สปอนเซอร์ มีน้อย ค่าเครื่องบินเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยต้องออกสตางค์เอง
ค่ะ
ไม่มีทำไงคะกู้หนี้ยืมสิน
อืมทำไมถึงมีแรงบันดาลใจหรือแรงขับเคลื่อนเยอะขนาดนั้นค่ะทั้งๆที่เราลำบากมากๆยังยอมเป็นหนี้เพื่อที่จะนำเสียงเพลงเนี้ยไปต่างประเทศเพราะอะไรคะแม่ครูคะ
เราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีสักวันหนึ่ง สิ่งดีๆนั้นมันจะต้องตอบกลับมาแล้วเราเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อ ตัวเองไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงของตัวเองสิ่งที่ได้เขาไม่มารู้จักหรอกว่าอ๋อคนนี้ชื่อดุษฎีเขาก็รู้ว่าประเทศไทย
อ๋อรู้จักในนามประเทศไทย
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้คือ ชื่อเสียงของประเทศไทย
ค่ะ
ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยไปนี่ลำบากมากจริงๆนะคะ ระยะแรกๆเราต้องเอาบะหมี่สำเร็จรูปไป
ค่ะ
แล้วก็ไปขอสปอนเซอร์เข้ามา คนละ8 กล่อง10 กล่อง
แรกๆคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพอตอนหลังๆเห็นบอกว่ามีหม้อหุงข้าวไปด้วย
ค่ะ อ๋อหม้อหุงข้าวครูดุจเองก็เอาไปหม้อหุงข้าวเตาไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ โอ้
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ สั่งทุกคนเลยต้มไข่ไก่ ก่อนไป
ค่ะ
คนละ10 ฟอง
อืม
ไปถึงบางวัน เวลาไม่พอต้องรีบ แสดงรีบเปลี่ยนชุดก็เอาไข่ไก่ออกมาทานกับ น้ำพริกตาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็
โอ้โฮ
มีความสุขนะคะ
โอ้โห ได้ฟังแบบนี้แล้ว ยิ่งชื่นชมมากขึ้นไปอีกค่ะ กับความสำเร็จในวันนี้ของสวนพลูคอรัส ที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายจริง ๆ อาทิตย์หน้าเราจะมาติดตามกันต่อถึงความรักความผูกพันระหว่างคุณยายครูดุดกับลูกศิษย์โดยมีเสียงเพลงเชื่อมโยงจิตใจเป็นหนึ่งเดียว พร้อมรับฟังหลักคิดการจรรโลงโลกให้เต็มไปด้วยความสุขด้วยดนตรีแห่งชีวิต กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประเภทดนตรีสากล ประจำปี 2557 ครูดุษฎี พนมยงค์
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูพิเศษที่มีชื่อว่าปลาม้าผัดชะอม เป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย
เมนูสี่ภาคอาทิตย์นี้ วาไรตี้สี่ภาคขอพามาที่จังหวัดสิงห์บุรี ชมการสาธิตการทำเมนูปลาแม่น้ำท้องถิ่น กับเมนูปลาม้าผัดชะอม สูตรต้นตำรับและเมนูขึ้นชื่อของทางร้านอาหารริมน้ำอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ เนื้อปลาม้า น้ำมันพืช กระเทียม กระเทียมสับ เห็ดฟาง ชะอม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น พริกชี้ฟ้าแดง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และน้ำดื่มตราสถานีรักโลก ขั้นตอนความอร่อยเริ่มต้นด้วยตั้งกระทะด้วยไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้ร้อน แล้วนำเนื้อปลาม้าลงไปทอด จนปลาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกรอบน่ารับประทาน แล้วตักพักไว้สักครู่ สำหรับขั้นตอนการผัด สูตรของทางร้านคือการปรุงรสความอร่อยให้พร้อมก่อน ได้แก่ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และเพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว จากนั้นใส่น้ำดื่มตราสถานีรักโลก น้ำตาลทราย พริกไทยป่น และสุดท้ายเห็ดฟางใส่ลงไปค่ะ และก็มาถึงขั้นตอนการผัด ตั้งกระทะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมสับจนส่งกลิ่นหอม จากนั้นใส่เครื่องปรุงรสพร้อมเห็ดฟางที่เตรียมไว้ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตั้งไฟต่ออีกสักครู่จนเริ่มเดือดค่ะ ระหว่างรอนี้เองทางร้านก็จะนำวัตถุดิบ ได้แก่ชะอม พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม และเนื้อปลาม้าทอด ใส่ภาชนะรวมกัน เพื่อนำทุกอย่างใส่ลงไปในกระทะ ซึ่งใช้เวลาผัดไม่นาน ก็พร้อมเสิร์ฟเมนู ปลาม้าผัดชะอม หอมกรุ่น หน้าตาน่ารับประทาน ส่วนความอร่อยนั้นก็จัดเต็มเข้มข้นอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า 11:05 น.ทางช่อง 5 HD กฎหมายเลข 5 เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ